ไปถามความคิดเห็นจากคนในพรรคเพื่อไทยกันหน่อย รู้เรื่องหรือยังกับเรื่องนี้นะคะ เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมที่ทำการพรรคเพื่อไทยมีคนนี้เดินทางมา คุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกของพรรคก่อนหน้านี้ไปต่างประเทศ
ครับ ก็ดูจะรู้จักมักคุ้นกับคนในตระกูลชินวัตรคุณเศรษฐารู้ข่าวนี้หรือเปล่า
ใช่ นั่นน่ะสินักข่าวก็รอที่จะถามเลยค่ะ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เจ้าตัวบอกว่ายังไม่ทราบเรื่องนี้เลย โดยเฉพาะเรื่องที่ครอบครัวชินวัตรเบรกว่าอย่าเพิ่งให้คุณทักษิณเนี่ยกลับประเทศไทย คุณเศรษฐาเมื่อวานบอกไปถามแคนดิเดตนายกอย่างคุณแพทองธารหรือว่าคุณอุ๊งอิ๊งละกัน เพราะว่าตนเองเนี่ยมีหน้าที่ทำงานด้านเศรษฐกิจให้กับพรรคเพื่อไทยเท่านั้น ส่วนที่ครอบครัวชินวัตรบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งดูเหมือนว่ายังจะไม่เหมาะสม นั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในตอนนี้ แล้วก็มีชื่อของคุณเศรษฐามาด้วยใช่ไหมในกระแสข่าวที่ออกมาในวงพูดคุยทานข้าวกันเนี่ยนะคะ ที่อยากให้คุณเศรษฐาเนี่ยดูเหมือนว่าเหมาะกับการเป็นนายกรัฐมนตรีมากกว่า
ครับ
เมื่อวานนี้เจ้าตัวก็บอกว่าจริงๆ คุณอุ๊งอิ๊งก็มีความเหมาะสม เป็นผู้หญิงที่เก่งที่ผ่านมาเนี่ยลงพื้นที่ก็เห็นผลงานแล้ว แล้วเชื่อด้วยว่ามีวุฒิภาวะมากพอค่ะ
หน้าที่ผมทำไม่ได้เคยคิดนะครับอันนี้เป็นหน้าที่ของทางพรรคก้าวไกลนะครับเขาก็มีขั้นตอนของเขาเขาเป็นพรรคที่ได้คะแนนที่หนึ่งก็ต้องให้เกียรติเขาเป็นคนจัดการไปส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการฟอร์มรัฐบาลหรือว่า คณะกรรมการที่จะเข้าไปทำเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายเลยนะครับผมทำแต่เรื่องของพรรคเพื่อไทยอย่างเดียว นะครับตอนนี้วันนี้ก็มาประชุมเรื่องนี้ อย่างเดียวไม่ ได้มาดูไม่ได้มาคุยเรื่อง ของทางการตั้งรัฐบาลเลยไม่ทราบเรื่องเหมือนกันครับไม่ทราบเรื่องกลับบ้านเลยไม่ต้องถามคุณอิงเองครับอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆหน้าที่ผมคือทำเกี่ยวกับเรื่องของ มาช่วยเหลือพรรคในการที่จะต่อสู้เลือกตั้งครั้งต่อไปนะครับโอ้ยคุณอิงมีความเหมาะครับก็ตามที่บอกก็ท่านเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยด้วยเป็นผู้หญิงที่เก่งแล้วก็ผมเชื่อว่าพี่น้องสื่อมวลชนก็เห็น ฝีไม้ลายมือแล้วเท่าไหร่36 37แล้วใช่ไหมครับผมเชื่อว่าก็มีวุฒิภาวะดีพอ นะครับไม่งั้นคงไม่ใส่ชื่อเป็นแคนดิเดตหรอกนะครับคณะกรรมการบริหารพรรคก็เห็นชอบไปแล้วตอนที่เป็นแคนดิเดต
นี่นะคะคุณเศรษฐาบอกว่าเชื่อมั่นในตัวคุณอุ๊งอิ๊งว่ามีวุฒิภาวะมากเพียงพอที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีส่วนประเด็นที่มีกระแสข่าวว่าครอบครัวชินวัตรเบรกคุณทักษิณกลับบ้านเนี่ยคุณเศรษฐาบอกให้ไปถามคุณอุ๊งอิ๊งเองนะคะ
นี่นะฮะก็ยืนยันว่าไม่รู้กับกระแสข่าวนี้นะครับ
ค่ะ